รัฐบาลทำได้เลยครับโดยการหนึ่งใช้กระบวนการที่เขาเรียกว่าระหว่างท้องถิ่นกับท้องถิ่นอันนี้รัฐบาลทำมาโดยตลอดแต่ยังไม่เข้มข้นพอควรจะติดดาบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ไปเจรจาให้เขาได้กล้าตัดสินใจนะครับตอนนี้เวลาเขาตัดสินใจไปอย่างเช่นส่งผู้ว่าไปส่งผู้บังคับการไปไปดูแลไปคุยกับตัวแทนของฝั่งนู้นก็ไม่กล้าตัดสินใจต้องส่งมาหน่วยเหนือตัดสินใจอยู่ดีเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เขาต้องตัดสินใจเพราะเขาอยู่หน้างานนะครับให้อำนาจเขาตัดสินใจได้เด็ดขาดสองก็คือรัฐบาลไทยเองต้องไปตรวจสอบเรื่องของ
ครับ
บัญชีทรัพย์สินบัญชีการ โยกย้ายโอนถ่ายต่างๆที่กลุ่มคน ที่มีอำนาจในกลุ่มกองกำลังนะครับในฝั่งตรงข้ามไทยเนี่ยนะครับแน่นอนครับคนเหล่านี้เข้าออกไทยเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะเป็นการมาพักรักษาตัวการส่งลูกหลานมาเรียนการมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยการมาฟอกเงินในประเทศไทยเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับอย่างที่เราขายไฟให้เขาเขาก็เอาเงินสดมาจ่ายค่าไฟเราเป็นกระบวนการฟอกเงินเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่รัฐบาลไทยต้องตัด
อืม ครับ
ระบบสาธารณูปโภคทุกอย่างและก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างเขาเหล่านี้เพื่อให้เขารู้ว่าเราเอาจริงนะครับ
ครับ